โอเคครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับ K1Dev นะครับวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวทรัพยากรส่วนเสริมของตัว VORP Inventory นะครับ ก็คือตัวทรัพยากร คีย์สล็อตนะครับในการกดใช้นะครับ เป็นคีย์ลัดในการกดใช้ไอเทมในกระเป๋านะครับสำหรับ VORP Inventory เท่านั้นนะครับผมเนาะอ่านะครับ แล้วก็เพิ่มง่ายมากเลยนะครับ เป็นการเพิ่มไฟล์ไปใหม่ในตัว VORP Inventory สอง ไฟล์เท่านั้นนะครับ ไม่มีการแก้ไขไฟล์เดิมให้ยุ่งยากนะครับผมเนาะ แค่เพิ่มไฟล์ลงแค่เพิ่มไฟล์ลงไปนะครับ ทุกอย่างก็จะอัปเดตระบบให้ทันทีเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็จะมีในส่วนของตัว Key Slot นะครับในการใส่ไอเทมในการกดใช้นะ สามารถตั้งได้นะครับกำหนดได้ว่าให้มีกี่สล็อตนะครับ สูงสุดทั้งหมด แปด สล็อตนะครับผมเนาะ แล้วก็มีตั้งค่านะครับ นี่ ตั้งค่าจะรวมถึงการตั้งค่า key slot นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตามตั้งค่านะครับ อันนี้ความจางนะครับของตัวสล็อตนะครับ หรือความจางของกระเป๋านะครับกำหนดได้ด้วยนะ เห็นไหมความจางกระเป๋าเห็นไหมกระเป๋าก็จะจางๆนะครับ ผมเนาะ ขนาดนะครับ ขนาด key slot นะอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับตำแหน่งอะไรได้หมดเลยนะ กด reset ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับแค่ตัวความจางก็พอนะครับผมเนาะ อ่ะบันทึกนะครับ ตัวส่วนตั้งค่าจะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนสล็อตนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผู้ใช้นะครับสามารถที่จะกดคลิกซ้ายนะครับปึ๊บเลือกที่สล็อตแล้วก็เลือกไอเทมที่เราต้องการใส่นะครับ เข้าไปในสล็อตที่หนึ่งเห็นไหมผมจะเลือกปืนนะครับสล็อตที่สองกดปึ๊บอ่ะผมจะเลือกเป็น อ่าขวานแล้วกันนะครับสล็อตที่สามผมลองเอาเป็นกระสุนนะครับผมสล็อตที่สี่เอาเป็น bandage แบบนี้นะครับ ใช้งานแบบนี้ได้เลย เวลาออกก็กดคลิกซ้ายเอ้ยกดคลิกขวาออกนะครับผมปึ๊บเห็นไหมก็จะออกไปนะครับผมเนาะ อ่านะครับ แล้วก็จะบันทึกด้วยนะครับ เวลาเข้าออกเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะบันทึกนะครับผมเนาะจะบันทึกไว้เลยนะ อ่าเวลาออกเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะไม่ต้องมานั่งใส่ใหม่เนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็จะอัปเดต real time ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้งนะครับ ถ้าเกิดเราทิ้งแล้ว ตัวไอเทมนี้มันหมดนะครับ มันจะหายไปจากสล็อตทันทีเลยนะครับ ผมจะลองทิ้งให้หมดเลยนะปึ๊บเห็นไหมอัปเดต real time เลยนะครับ หรือจำนวน มันอัปเดตก็อัปเดตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทิ้ง หนึ่ง ชิ้นนะครับ อันนี้นะปึ๊บเห็นไหมอัปเดตจำนวนตาม real time เลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวสล็อตกันนะครับ กดใช้ได้เลยนะครับผมกดเลขหนึ่งนะครับผมถืออาวุธขึ้นมานะครับอ่ากดเลขสองนะครับเป็นการถือขวานนะครับ กดเลขสามใส่กระสุนนะครับ แต่ตอนนี้กระสุนเต็มนะเห็นไหมอ่า max แล้วนะครับ กดเลขสี่ใช้ bandage นะครับอ่าแต่ว่าผมไม่ได้มีสคริปต์ bandage กดเลขห้านะใช้ไอเทมอะไรแบบนี้นะครับผมเวลากดจะขึ้นตัวสล็อตขึ้นมาโชว์เราแป๊บเดียวแล้วก็จะหายไปนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอ่า คีย์หลัก นะครับผมคีย์ลัดคีย์สล็อตนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมวิดีโอหน้านะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อ Discord ได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายมากๆนะครับ